ฝนตกชุ่มฉ่ำเชียวนะ ฝนตกจริงๆ เวลาเก่าเวลาเดิม <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านนะคะไปออกไปทุ่งนากันนะคะ เริ่มไลฟ์ตั้งแต่อยู่ที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะโบกมือทักทายนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะป้าจุ้ย สวัสดีจ้ากำลังออกไปทุ่งนานะคะ ฝนตกแรงมากเมื่อคืนเนาะ คืนหรือใกล้จะสว่างนี่แหละ ดูเปียกหมดเลย ฝนตกอีหลี ฝนตกอีหลีอีหลอ ฝนตกแรงจริงๆนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังออกไปทุ่งนานะคะ แต่7 โมงแล้ว ว่าจะหมดฝนก็ยังไม่หมด ว่าจะหมดก็ยังไม่หมด กรุงเทพ แดดแต่เช้า โอ้ย นี่บรรยากาศนะคะนี่ ถึงแล้ว
วันนี้มีเห็ดไหม
ไม่มีดูแล้ว ไม่มี ไม่มีเลยเดินดูแล้วไม่มีอุ้ยมันจะมีเห็ดอะไรนะตรงนั้นสี่ดอกอ่ะ
อ๋อเห็ด ทุ่งเนน
เออ
พี่เสือยังบ่ลงมาเนาะ ฝากโทรศัพท์หน่อยเด้อ
บอก FC เลยวางไว้
FC ดูแลตัวเองนะคะ หนูจะไปส่งนักเรียนแล้ว ถ้าอยากลงก็ลงเลยนะคะ FC ดูแลตัวเองนะคะ รอพี่เสืออยู่ตรงนี้
ดูแลตัวเองด้วยนะ FC FC ดูแลตัวเองด้วยนะ
อยากเป็นเด็ก
เออ เอาก็กลับไปเป็นเด็กได้ตัว
จะกลับมาเป็นเด็ก
อินทิรา เอออ่ะน้องปุ๊ก็กำลังจะไปส่งเด็กนักเรียนเดี๋ยวรอเสือมานะ เออนะรอเสือมาเสือกำลังแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ให้
เอาโอเคโอเครู้กันรู้กันขึ้นรถขึ้นรถเลยครับรู้กันรู้กัน
มาตอนเย็นก็จะเปลี่ยนใหม่
พรึบเลยเนาะเดี๋ยวย่าชี้จัดการให้ใหม่ <laughs> นะน้องปุ๊ไปส่งเด็กนักเรียนค่ะเดี๋ยวรอแอดมินเสือมาแอดมินเสือกำลังมานะคะ ทุกเช้านะคะน้องปุ๊ก็จะไปส่งเด็กนักเรียน เนี่ยค่ะไม่น้องปุ๊ก็น้องเสือ <laughs> โอ้ยต้องเรียกทีมพี่สิพี่เสือพี่ปุ๊เออ <laughs> นะพี่เสือพี่ปุ๊นะคะ อ่ะ เออนะ ขับทุกวันทุกวันก็เก่งและก็ชำนาญนะครับ ทีนี้ก็เดินทางไกลได้ เดินทางไกลได้เนาะแต่ยังขึ้นเขาไม่ได้ยังไม่คล่อง อ่ะเอาน้ำไปด้วยอ่ะแอดมินเสือ แอดมินเสือแอดมินปุ๊ฝากไว้เอา
โอ้
อ่ะโทรศัพท์
กี่นาที แม่สุวรรณาสวัสดีครับผม นะคุณจุฑาภักดิ์สวัสดีครับนะ คุณสมวงภูทองนะ Good morning สวัสดีครับคุณสมนะครับ นะคุณแสงระวีนะฮะคุณบัญญัตินะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ
เสือ ลงคลิปใครใส่ ใครผ้าขาวม้าเดี๋ยว นี่ AI จับนี่ดู AI จับ
อ๋อสงสัยจะได้แสนวิว
ตั้งว่ายังไง
เดี๋ยวย่าบอกว่าอย่างนี้
รีบมาก
ย่า
เดี๋ยวพอได้เลย
รีบมากกลัวไปได้จับป่านุ่งผ้าขาวม้าลงนาทันที
เออ
เสือนุ่งผ้าขาวม้าลงนาทันที
เออ
พอดีเลยคลองจอกโอ้ถ้าไม่ได้แสนวิวนะ
รีบมาก
กลับบ้านไปเลย ถ้าไม่ได้แสนวิวกลับกกอกไปเลย
ใส่ผ้าคำว่าได้เลยว่ารีบ
รีบมากกลัวไม่ได้จับปลา
โอ้กลัวไม่ได้จับปลาเนาะ เดี๋ยวนะ รีบมากกลัวไม่ได้จับปลาลง
นุ่งผ้าขาวม้า เสือนุ่งผ้าขาวม้า
เสือนุ่งผ้าขม้าลงนาทันท
ลงนาทันที
ี โอ้ยแบบเป็น
มันรู้เด้อจ้ามันจะให้ญาติได้คลิปหมื่นนั่นแหละไม่ได้คลิปหมื่นมานานแล้ว
โอ้ยไม่ได้ตั้งแต่ได้ยาพาแล้วก็แล้วเลย เออจันนู่นจันก่อนจันที่ย่าไปแล้วมาถ่ายยาพานะ
เอาน้ำมนต์มาแบ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่งไป
เออเดี๋ยวเอาเครื่องนี้แหละเดี๋ยวนะ น้ำเข้าบ้านวันนี้จะไปทำความสะอาดบ้านป้าทั้งวันละวันนี้นะพากันเข้าไปเลย
เข้าแล้วเหรอ
เออเข้าอยู่แล้วนี่
เอ้า
อ้าวเออระวังนั่นเลยจ้ะ
ก็ตอนนั้นอุดแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้แล้วบักมืดมันไปถ่ายนั่นอีก
ไอ
มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ สองพี่น้องเติมพลัง สอบวันที่3ดู วันนี้ก็มาเร็วหน่อย ยังไม่มีคนเยอะเท่าไหร่ ฝนตกนะช่วงเช้า เติมพลัง ก่อนสอบ หมูปิ้งเขามีร้านนี้เขาขายหมูปิ้ง พี่หมิวได้แล้ว พี่หมิวก็ใส่แว่นเหมือนกัน ไปก่อนเปล่าหรือรอ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ได้แล้วน้องน้ำมนต์ แม่พี่หมิวไปแล้ว น้องน้ำมนต์ ขนาดแต่คนละ20-30โอเคเราก็เดินทางกลับกัน